กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเลยค่ะหลังจากที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลอาญาพิพากษาคดีของมารุตและปรณัฐสองผู้ชุมนุมที่ถูกกล่าวหาว่าพยายามเข้าช่วยเหลือสมาชิกวีโวที่ถูกจับกุมในรถคุมขังจากห้างเมเจอร์รัชโยธินก่อนจัดม็อบ 6 มีนา 64 โดยเห็นว่ามีความผิดตามฟ้องศาลเห็นว่ามารุตทำผิดฐานทำร้ายเจ้าพนักงานและร่วมกันขัดขวางให้ผู้ถูกจับกุมหลุดพ้นจากการจับกุมลงโทษจำคุก 6 ปี 6 เดือนส่วนปรณัฐศาลเห็นว่าทำผิดเช่นกันฐานร่วมกันขัดขวางให้ผู้ถูกจับกุมหลุดพ้นจากการจับกุมลงโทษจำคุก 4 ปี 6 เดือนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 มีนาคม 64 กลุ่มรีเดมได้นัดหมายชุมนุมม็อบ 6 มีนาเดินขบวนจาก 5 แยกลาดพร้าวไปหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อทำกิจกรรมเผาขยะหน้าศาลแต่เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมทีมการ์ดวีวอลันเทียหรือวีโวมากกว่า 20-30 คนรวมถึงโตโต้ปิยรัตน์จงเทพสสพรรคก้าวไกลซึ่งเวลานั้นเป็นหัวหน้าการ์ดวีโวบริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเมเจอร์รัชโยธินจากนั้นตำรวจได้นำตัวการ์ดวีโวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังโดยแยกกันในรถ 3 คันและเจ้าหน้าที่ได้นำตัวออกไปจากเมเจอร์รัชโยธินแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มการ์ดวีโวราว 20 คนพยายามสกัดกั้นรถของเจ้าหน้าที่จนไม่สามารถหยุดรถได้บนถนนพหลโยธินฝั่งมุ่งหน้าไปศาลอาญารัชดาระหว่างนั้นได้เกิดการตะลุมบอลกันขึ้นจนมีตำรวจถูกตีศีรษะแตกถูกเตะปลายคางและอื่นๆจนได้รับบาดเจ็บรวม 3 นายจากนั้นผู้ชุมนุมได้ทำการชิงตัวการ์ดซึ่งเป็นผู้ต้องหาอยู่บนรถหลบหนีออกไปทิ้งไว้แต่รถเปล่าซึ่งมีกลุ่มคนที่เหลือเข้ามาพ่นสีสเปรย์และแปะป้ายกระดาษต่อว่าตำรวจรอบคันรวมถึงพังรถตำรวจจนทำให้รถคันหนึ่งไม่สามารถเดินทางไปได้ด้านทวิตเตอร์เจ๊จุกคลอง3ได้ทวิตคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าลูกน้องแก๊งวีโวโดนแล้วทำไมโตโต้ก้าวไกลอดีตที่รักเจ๊จุกยังไม่โดนสักทีคะส่วนศูนย์ทนายสิทธิ์ก็เอาภาพมาประกอบซะน่ารักเชียวศาลตัดสินจำคุกตั้ง 6 ปีครึ่งมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิคะแล้วที่พวกมึงทุบนั่นน่ะภาษีกูทั้งนั้นมันต้องจบที่ฮ่องกงพร้อมระบุเพิ่มเติมว่าไอหรืออีคนไหนยังจะสร้างวาทกรรมอีกว่านี่คือคดีการเมืองพวกมึงดูเอาไว้นะคะแบบนี้บ้านอีจุกเรียกว่าอาชญากรค่ะล่าสุดอดีตหัวหน้าแก๊งอย่างโตโต้ปิยรัตน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าทราบข่าวขณะนั่งประชุมอยู่ที่สภาก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันว่าผลระยะหลังมานี้การพิพากษาลงโทษผลคดีค่อนข้างจำคุกด้วยโทษที่ดูเป็นเรื่องร้ายแรงทั้งที่ในหลายเรื่องข้อเท็จจริงและเจตนารมณ์ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นอย่างเช่นเรื่องชิงตัวผู้ต้องหาอะไรแนวนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความบันดาลโทสะของมวลชนที่เห็นภาพเจ้าหน้าที่รัฐกระทำกับเพื่อนพี่น้องมากกว่า อย่างไรก็ตามทวิตเตอร์เจ๊จุกคลอง3ได้ทวีตภาพเหตุการณ์ในวันดังกล่าวพร้อมระบุข้อความตอบโต้นายปิยรัตน์ว่าโตโต้บอกลงโทษแรงเกินไปแค่บันดาลโทสะข้อเท็จจริงและเจตนารมณ์ไม่ถึงขนาดนั้นดักทุบรถตำรวจจนพี่คนขับรถต้องยกมือไหว้ขอชีวิตส่วนข้างหลังก็ทุบกันมันเพื่อพาเพื่อนสวานี้การควบคุมเจ๊ว่า6 ปีครึ่งยังน้อยไปนะคะควรจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับรัฐด้วยเพราะทุบรถจนเละเลยค่ะ